ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ จะพามาดูนะครับ การทำบ่อปิดนะครับการทำบ่อปิดในบ่อนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาแล้วผมคิดว่าผมจะเอากบ นะครับมามามาเสริมนะครับตอนนี้ทีมงานนะครับ ไม่ว่าท่านผู้ใหญ่นะครับ นะครับจะมาช่วยนะครับตอนนี้ท่านผู้ใหญ่กำลังทำ บ่ออยู่นะครับกั้นบ่อนะครับ ก็มาดูบ่อของท่านผู้ใหญ่วันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่นะครับที่อยู่คูขันนะครับศรีสะเกษนะครับก็กำลังทำในส่วนของ อ่าบ่อปิดนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นการทดลองนะครับก็ว่าจะทำบ่อปิดก็คือความหมายของบ่อปิดคือไม่ให้ปลา ปลาอื่นนะครับเข้ามานะครับในบ่อของเรานะครับแล้วก็ไม่ให้บ่อของเรานะครับ ออกไปได้นะครับในบ่อนี้นะครับที่ได้พูดคุยกับ ท่านผู้ใหญ่นะครับเบื้องต้นท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่า ว่าจะเอาในส่วนของปลาดุกนะครับมาลงนะครับปลาดุกมาลงนะครับแล้วผมก็ว่าจะเอากบมาครับมาให้ท่านผู้ใหญ่ลองทดลองเลี้ยงดูนะครับ ในลักษณะของบ่อปิดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าว่าท่านผู้ใหญ่แกทำไว้ยังไงบ้างนะครับ ครับในส่วนของรูปแบบของบ่อนะครับก็ จะกั้นนะครับกั้นโดย นำผ้านะครับมากั้นไว้นะครับแล้วก็ทำการถมนะครับทำการถม อ่านะครับทำการถมเอาดินนะครับเอาดินถมตีนนะครับ ถมตีนที่กั้นเราไว้ นะครับถมยาวไปสุดเลย นะครับก็ถมยาวนั่นแหละครับ อ้อมบ่อ นะครับก็คือทำเป็นบ่อปิด นะครับทำเป็นบ่อปิดทั้งหมดเหลือเหลือนิดนึงนะครับก็จะเอาเป็นในส่วนของตะข่าย นะครับตะข่ายมากั้นนะครับตะข่ายที นะครับมากั้นตัวนี้บ่อตัวนี้ไม่ลึกนะครับลึกอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็จะมีบ่อเป็นลักษณะสองพักนะครับบ่อตื้นตื้นก็ประมาณสัก อ่า เจ็ดสิบนะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับ อ่าจะอีกพักหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูตอนที่เตรียมบ่อนะครับตอนนี้น้ำขุ่นนะครับน้ำขุ่นก็เดี๋ยว จะค่อยมาดูนะครับว่า จะทำการแก้ไขยังไงนะครับในส่วนของน้ำแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาปลามาลงนะครับ ไม่ได้เอาปลามาลงแต่ว่าทดลอง ทดลองแล้วอบอกว่า ปลาบึกที่กินพืชนะครับเอามาลงไว้แล้วชุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะเอาในส่วนของ อ่า ปลาดุกนะครับปลาดุกพันธุ์ปลาดุกมาลงนะครับแล้วก็ลูกกบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ว่าในส่วนส่วนไหนที่ ที่เราจะเพิ่มเติมได้ต้องบอกก่อนนะครับต้องออกตัวก่อนว่าบ่อนี้เป็นบ่อทดลองนะครับเป็นบ่อทดลอง นะครับเพราะว่า รอบๆนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีแต่ทุ่งนา นะครับ มีแต่ทุ่งนานะครับ เราเลยต้องทำเป็น ในส่วนของ บ่อปิด นะครับ เพราะว่าเราเจอปัญหานะครับ ในปีที่แล้วเจอปัญหาในส่วนของ ปลาช่อนนะครับ เข้ามาใน บ่อของเรานะครับ เลยทำให้ปลาที่อยู่ในบ่อที่เราเลี้ยงไว้ ไม่เหลือนะครับ เราต้องระวังในส่วนของปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก อ่าไม่ใช่ปลาช่อนแล้วก็ในส่วนของปลาที่ เป็นปลาบูนะครับ ตัวนี้อันตราย นะครับ เราก็เลยต้องทำเป็นบ่อปิดนะครับ เพราะเราต้องการเลี้ยงแค่ปลาดุกนะครับ แล้วก็เลยว่าจะเอากบ มาลองเสริมดูนะครับ กบบ่อนี้ก็ว่าจะเอามาลงสัก ประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อยตัวนะครับ ส่วนปลาดุกเดี๋ยวต้องต้องถามท่านผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งว่า ท่านผู้ใหญ่จะลงประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับ